ฉันไม่ได้เล่น map นี้มากี่สิบปีสิบชาติแล้วเนี่ย map ในตำนานเหลือเกินนะ นานไปหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่รู้สึกดีกับ map นี้เลยเอาจริง เป็น map ผีโบราณใน Roblox ที่แบบทำฉันกรี๊ดได้อะคิดดูแล้วกัน จำทางออกไม่ได้แล้วอะมันไม่ได้เล่นนานมากแล้ว คือผีมาทีนึงนี่ก็ jump scare โหดเหมือนกันนะ เฮ้ย นี่ไง เราเจอกระจก เราเจอกระจกด้วย นี่นะคะไว้ส่องโอ้โหทำไมตัวฉันบวมขนาดนี้เนี่ย ทำไมตัวกูบวมจังวะ ดูนี่คือฉันกินเยอะไปใช่ไหมช่วงนี้ ต้องลดน้ำหนักบ้างแหละ ถ้าฉันจะไม่ผิดนะวิธีการออกจากแบบนี้คือเราต้อง ถ้าเราเจอกระจกใช่ปะเราต้องชิดขวา เออ รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ เปลี่ยนแบบทันไหมวะ ไม่ทันละ จำได้ว่าเราต้องไปฝั่งเนี้ย เราต้องชิดซ้ายปะน่าจะใช่แหละชิดซ้าย งั้นเรากลับไปทางเดิมนะ เราต้องชิดกำแพงฝั่งซ้ายเข้าไว้ ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ฉันไม่เล่นแบบนี้นานแล้วเธอ ซึ่งทางออกอีกอันนึงที่มันเป็นภูเขาวงกตฉันก็ไปไม่เป็น จำทางไม่ได้แล้ว แค่ฉันจำได้ว่ากระจก เจอกระจกแล้วไปเลี้ยวขวาแล้วเกาะกำแพงฝั่งซ้ายนี่ก็บุญแล้ว นะ เขาบอกว่าเกมเนี้ยเราต้องระวังหลังโอ้โห โอ้ กูสะบดเยอะมาก เฮ้ยแล้วทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแก แก แก แกแป๊บนึงอุ้ย น้องใส่หมวกซานตาคลอสด้วยไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ ไม่คืออีตัวเนี้ยเราห้ามหันหลังไม่งั้นมันจะมาตบเรา คือฉันต้องเดินอย่างนี้เหรอ โอเค งั้นเราต้องจำใหม่ว่าล้อฝั่งขวา เพราะเราหันหลังมาแล้ว ดูคือแล้วคือน้องทำให้ฉันตกใจฮะแต่น้องใส่หมวกคริสต์มาสอะแก แต่มันเลยคริสต์มาสไปแล้วนะ ถ้าเราเจอทางเลี้ยวนี่คือมันจะลัดมาหาเราใช่ไหมอู้วิ วิวิทำไมอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมีสองตัว ทำไมมีสองตัว แกฉันกลัวจริง เอ้ยไม่เอานะเว้ยไม่ตลกนะ เลาะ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 อย่าอย่าอย่ามาตบหนูนะ พี่อย่าตบหนูนะ หนูกลัวนะคะ คือฉันระแวงมากตอนเนี้ย เมื่อกี้มันมีสองตัวแก ฉันควรจะรู้สึกยังไง อุ้ยมันหุ่มแล้วคือเอาโผล่ข้างหน้าด้วย แต่แต่แต่ตัวที่มาโผล่ข้างหน้านี่ไม่ใส่หมวกนะคะ น่าจะคนละตัวแหละทำไมมันมีเยอะจังวะแม่และอีจังหวะ jump scare ฉันก็สะบดไปเยอะด้วย ขอโทษคนดูนะคะวิทำไมมันมืดจังเลยอะตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมมันมืดอะ มันถ้าจะไม่ผิดมันมีตัวฟันดาบด้วยนี่เออ ถ้าตัวฟันดาบโผล่มาคือเราตายเลยนะ แต่ไอตัวที่น่ากลัวที่สุดคือไอตัวหมวกคริสต์มาสเมื่อกี้นี่แหละ มันชอบโผล่มาให้เราตกใจนะ นี่ระแวง แต่ทำไมแถวนี้มันมืดจังอะ ทำไมแถวนี้มืดจัง ไม่ชอบเลยอะ ไม่ไม่ชอบจริงๆ ไม่ชอบไม่ชอบ มันมืดอะนี่ไงเจอทางออกแล้ว โห เจอทางออก เรากดเลยได้ปะ เออกดปุ่ม โอ้โห เฮ้ย อุ้ย ตรงนั้นมีป้ายอ่ะเราต้องเลี้ยวตามมันไหมอ่ะ เราจะโดนตบปะ กลัว ไม่กล้าไปตามอ่ะ กลัวโดนตบอ่ะ เมื่อกี้มีหิ่งห้อยด้วยเขาบอกว่าในแมปเนี้ยถ้าเจอหิ่งห้อยอ่ะมันจะเป็นผีนะ อุ้ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยหิ่งห้อยอ่ะอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะเออหมวกคริสต์มาส เฮ้ยมันใส่หมวกคริสต์มาสมาหนีก่อนโอ้โหแล้วคือ เกมนี้มันจะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวเนี่ยพวกหมวกคริสต์มาสเนี่ย เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนอีเจนั่นเดินตามเรามา อุ้ยเจ๊ติดบั๊กอุ้ย ตัวอะไรนี่ อันหนึ่ง อันนี้ผีหรือคนเนี่ยอันอันอันนี้ผีหรือคนเขาเนี่ยเออเนี่ยอันเนี้ยคน ฉันก็นึกว่าผีเอ้าแล้วหายไปแล้วด้วย โอ้มีคนเปิดโปรในแบบนี้ด้วยเนี่ยเรารีบวนกลับไปดีกว่า จำไม่ได้เราต้องไปทางไหนแต่ตรงเนี้ยมันมีลูกศรชี้อยู่นะ แล้วคือเพลงดังมากแม่ เราควรไปตามลูกศรไหมแต่ตอนนี้ไฟเปิดอยู่นะน่าจะปลอดภัย อันนี้ทางตันป้าทางตัน เออ แล้วคือทำไมท้องฟ้ามันเป็นพิกเซลกันนะ กราฟิกคุณภาพต่ำเวอร์หรือเครื่องฉันเองนี่แหละ แล้วฉันต้องเลี้ยวทางไหนเนี่ย ไม่รู้ทางจริงๆเนี่ยลืมเลือนไปหมดแล้วเนี่ย ระแวงนะ ระแวงแบบถึงขั้นสุดเลยอ่ะ ฉันควรจะเลี้ยวตรงไหนเนี่ยเอ้ย อันนั้นทางตันนี่ทางตันปะหรือเป็นทางเดินได้ อ๋อทางตัน อุตส่าห์เดินมาด้วยความดีใจ ทางตันค่ะ แล้วเมื่อไหร่ข้าพเจ้าจะเจอทางออกคะเนี่ย คือแบบ หวังว่าคือหวังว่าอีตัวหมวกคริสต์มาสตัวนั้นจะไม่ตามฉันมาในนี้นะ เอ้ยอันนี้มีบันได อันนี้มีบันได เฮ้ยถึงจุด save แล้ว อุ้ย แล้ว แล้วพี่ก็ตามหนูมาด้วยนะเนี่ย เออขยันเนาะไฟเปิดหนึ่งนาที แสดงว่าหลังจากนี้ไฟจะดับเหรอเนี่ยเอองั้นเราไฟมันใกล้จะดับแล้วว่าเราควรรอไหมเราควรรอจนกว่าเออ ไฟจะเปิดอีกรอบหนึ่งละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางต่อนะ โอเคเรามีเวลาสามนาทีสี่สิบวิในการไปถึงแคมป์ต่อไปของเรานะฉะนั้นเราต้องรีบ ฉันจำทางไม่ได้แล้วไงเธอ เราใช้การมั่วสุมเอาละกันคือถ้าฉันไปถึงเขาวงกตอันต่อไปนี่คือคือแบบ ใช้ความไม่ไม่ใช้ความสามารถนะคือใช้ดวงล้วนๆแล้วนะเอาจริงสามนาทีอ่ะผ่านมากี่นาทีแล้วว่านาทีหนึ่งปะมีทางตันอีกแล้วอ่ะทำไมมีทางตันเยอะจัง นนโดดต้องเลี้ยวไปถึงไหนอ่ะ เฮ้ย มีสะพานด้วยหรือ โอ้แปลกใหม่มาก มีสะพานตรงนี้ด้วยหรือ ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าถึงสะพานนี่คือใกล้แล้วใช่ปะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีชั้นใต้ดินแบบนี้ด้วยหรือ เหมือนโรงพยาบาลเลยอะน่ากลัว ไม่ชอบ ไม่ชอบโรงพยาบาลในเกมผีเลยอะ อันนี้คือต้องเลี้ยวไหมเนี่ย โอ้ย มีทางเลี้ยวให้อีกเหรอเนี่ย อุ้ย ในโรงพยาบาลยังจะมีเขาวงกตให้อีกเหรอ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง บันได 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 ปีน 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 โอ้ ปีนเยอะนะ เฮ้ย เรามาถึงแคมป์สามแล้ว แคมป์ที่สองแล้วเหรอเนี่ย เร็วอยู่นะ ขนาดฉันเดินมั่วๆนั่นนะ นาทียี่สิบห้าวิ เรารอดีกว่าไหม งั้นเราก็รอไปค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันค่อยตัดคลิปเอา โอเค ไฟมาแล้วเรามีเวลาสี่นาทีเกือบห้านาทีนะ ฉะนั้นเราก็รีบๆไปเถอะ มันเหมือนมีคนทิ้งร่องรอยไว้ปะ เราเดินตามเขาไปได้ไหมวิเมื่อกี้เสียงอะไรระเบิดข้างบ้านฉัน เอ๊ะไปทางไหนดีวะไปทางนี้แล้วกัน ไฟเยอะกว่า ทางไหนไฟเยอะกว่าไปทางนู้นนะ ทำไมรู้สึกเหมือนมันตันซ้ายตลอดเลยแฮะ อันนี้ตัน ใช่ตัน เราเดินวนไปในวงกลมมันเนี่ย คือแบบ ชาติไหนหนูจะถึงทางออกนะคะเนี่ย ตั้งแต่เราเล่นมาเรารู้สึกเราโดนดีตลอดเลยไง ก็ลองดูวิ ถามจริง ถึงแคมป์สามแล้วเนี่ย ทำไมทางมันง่ายจัง เรายังไม่อยากไปอ่ะ ช่างเราจะไป เวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิ คิดว่าทันไหมทัน นะ หรือเปล่า แล้วคือเพลงแบบชิลมากทางตัน โอ้ย มันจะไฟมันจะดับแล้วว่าตายแล้ว โอ้ยอย่านะ อย่าทำแบบนี้กับหนูนะ อย่าเพิ่งดับนะ ไฟอย่าเพิ่งดับนะ เฮ้ยแล้วแบบเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย เฮ้ย อันนี้ตันเชีย อันนี้ซวยของจริง ไฟดับแล้วค่ะคุณพี่ แกแล้วมันมืดมาก เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สะพานสะพาน โห มันเป็นทางเลี้ยวด้วยนะ เว้ยถ้าไปสะพานมันเลี้ยวแยกอย่างเงี้ย ฉันจะต้องไปทางไหนเนี่ย คือสะพานที่เป็น safe zone ไหมเนี่ย รู้สึกไม่ดีอะ สะพานไม่น่าใช่ safe zone นะ รู้สึก เราเลี้ยวดีกว่า คือมันต้องอาศัยดวงด้วยนะ เอาจริง เฮ้ยนี่ไง ตอนนั้นมีไฟ แสดงว่าทางออกแล้วใช่ไหม เพราะถ้าเจอไฟอ่ะแสดงว่ามีทางออก เออวิดีนะเราเลี้ยวมาตรงนั้นอ่ะ ไม่งั้นน่าจะ ซวย นี่ไงถึงแล้ว ก็ขอบคุณที่มีไฟตรงท้ายให้พอดี วิอะไรอ่ะ อะไรอะทำไมทำไมปุ่มสองอัน เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด รหัสบอกงี้เหรอ เจ็ดแปดศูนย์เจ็ด เออ อุ้ย อะไรอ่ะ แป๊บนึงนี่คืออะไร มีปุ่มอะไรด้วยอ่ะ อันนี้คือถ้ำเหรอเนี่ย หรือคืออะไรเนี่ย โห กว้างมากแม่ คือหนูจำเป็นต้องลงมาใช่ไหมคะเนี่ย วิ น่ากลัวจัง โห ฉันนึกว่าฉันจะอัดคลิปสั้นๆนะ ยาวถึงนี่ได้ไงเนี่ย วิ เหมือนตึกสำนักงานเลยอ่ะ เอาละ โรงพยาบาล part สองมาเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ รหัสเหรอ คือเราต้องทำอะไรอ่ะ หนูงง อ๋อ เข้าใจละ เราทำให้ไฟดับใช่ไหม คือไฟต้องดับหรือไฟต้องเปิด แล้วคือฉันก็ไม่เก่ง puzzle ซะด้วยสิ เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย อันนี้คือฉันไปปลดปล่อยตัวอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เออ หนู หนูต้องเข้าไปใช่ไหมคะ checkpoint แล้วด้วย อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย ก้อนอะไรอ่ะ ทำไมมันแลดูแบบ น่ากลัวจังเลยอ่ะ นี่ไงไอ้ตรงเนี้ย ฉันจำได้มันต้องแกะรหัสมอส กด C เพื่อย่อ อุ้ย กด C เพื่อย่อเหรอ คือฉันต้องเดินอย่างเงี้ยนะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงเนี้ยมันจะมีอีตัวไอไอตัวที่มันจะจับเสียงเดินเราได้ ฉะนั้นต้องเดินแบบนิ่งๆนะ คือฉันก็ต้องนั่งย่องอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออีอีตัวนั้นเมื่อไหร่ แต่เราก็ต้องย่องมาเรื่อยๆนะ เออ อันนี้อะไรเนี่ย obby เหรอเนี่ย คือถ้าฉันตกลงไปฉันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เราค่อยๆเดินดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงชีวิต เจออีตัวนั้น โอ้ยทางแยก ไปไปขวาแล้วกัน เราเชื่อมั่นในทางขวา นะ ทางขวาน่าจะปลอดภัยหรือเปล่า เดินปกติบ้างก็ได้นะจริง เพราะว่าผีมันไม่น่าแบบจับสังเกตเราขนาดนั้นหรอก ไม่รู้ว่าอีตัวนั้นมันจะโผล่มาเมื่อไหร่อะสิ เมื่อกี้ฝั่งที่เราเดินมามันมีทางเหมือนกับว่า เหมือนคนเดินมาแล้วอะ แต่เรายังไม่เจอผีเลยนะ เออ เรายังไม่เจอผีเลย ดีแล้วไม่อยากเจอนะ เนี่ยทางเลี้ยวเยอะมากอะไม่ชอบเลยอะ อู้ โอ้โหหวัดดีอีคริสต์มาส แล้วทำไมต้องมาแถวนี้ อู้โอ้โอ้คริสต์มาส คริสต์มาส คริสต์มาส คริสต์ใจ แล้วฉันต้องไปทางไหนเนี่ย ฝั่งนั้นน่าจะตัน ส่วน ฝั่งนี้ไปได้ ถ้างั้นเราไป โว้ย อย่านะคริสต์มาสของฉัน เดี๋ยวนะ ถ้าฉันหันไปมันจะหันมาปะ โอ้โหโอ้โหพี่อย่าทำหนูเลยหนูกลัวแล้ว แล้วอีตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนอะ เออฝั่งนี้มีทางเลี้ยวไหมอะไม่ไม่กล้าหันหลังแล้ว <laughs> เฮ้ยอย่าทำหนูสิพี่ ไม่ไม่สนละเดินละเฮ้ โอ้ย โอ้ยทำกูสะบดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มี obby มี obby กูไปแล้วกูไม่อยู่ละไม่อยู่ละ เฮ้ยอะไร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 อะ เห็นอะไรเขียวๆ เฮ้ยรหัส หนึ่งสอง ถึงแปดเหรอ ถูก เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด โอ้ลาก่อนอีผีบ้า ไม่อย่ามาเจอกันอีกนะ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อย่าบอกนะผีมันอยู่ตรงเนี้ย อู้หวัดดี โอ้โห นี่ไงอีตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ แสดงว่าที่เราย่องมาเมื่อกี้คือไม่มีประโยชน์เพราะผีมันอยู่ตรงนี้ไงและผีมันก็ใส่หมวกคริสต์มาสด้วยนะแก เราต้องย่องผ่านผีไปใช่ไหมเฮ้ย เอออย่ามาอย่ามาอุ้ยเดินผ่านหน้าไปแล้ว ลาก่อนจ้า อย่านะอย่านะ อย่าสัมผัสถึงหนูนะ อย่านะอย่านะ ระแวงระแวงตอนเนี้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อย่าเพิ่งวนกลับมาวนกลับมาแล้ววนกลับมาแล้ว ฝั่งนั้นตันเราต้องมาตรงนี้ คือเราต้องเดินย่องตลอดอย่างนี้เลยจริงดิ เฮ้ยอีหมวกคริสต์มาสตัวนั้นอย่าตามมานะอีตัวดำอ่ะ อย่าตามมานะ รู้สึกเหมือนพอมันแห่เราไปรอบนึงมันไม่มันไม่ตามเราแล้วป้ารู้สึก แล้วคือทำฉัน jump scare ไปหลายรอบมากอีตัวดำนั่นอ่ะ เฮ้ย ถึง checkpoint แล้ว นี่น่ะเหรอ checkpoint อุ้ยอุ้ย โหแล้วคือ ชีมีความแบบ โอ้ โห หวัดดีค่ะประตูอยู่นู้นแสดงว่าเราต้องมาหากดรหัสผ่านตรงนี้ใช่ไหม ออมขึ้นมาตรงนี้ก่อนมันจะตามมาเปล่าวะ อย่าตามมานะพี่ เอารหัสผ่านคืออะไรอ่ะอ๋อ อืมมีเกียนเนี่ย ตึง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  โอเคประตูเปิดแล้ว อุ้ย วู้เกือบเกือบเกือบ โอ้ เดินไปแบบหน้าตาเฉยเลาะได้ไหมเนี่ยเลาะไม่ได้ด้วย แล้วมันจะขึ้นยังไงอ่ะอ๋อต้องขึ้นตรงนี้ แล้วมันจะตามฉันขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย ไม่หรอก โอ้โหนั่นไงว่าแล้วแม่งมันรอจริงด้วย รอมันเดินผ่านไปแล้วเดี๋ยวค่อยเดิน ไปสิ เราเราปิดประตูได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วยอ๋อปิดได้ปิดได้ เฮ้อขังผี ผีเดินมาไม่ได้ละ ฉลาดวิทำไมมันกว้างจังเลยแถวเนี้ยมันเหมือนโรงงานใต้ดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ ผีมันตามเรามาไม่ได้หรอกเนาะ ถ้ามาตามได้คือคงเก่งเกินอะปิดประตูขังไว้แล้วอะ ฝั่งนั้นขึ้นไปได้ แต่ตรงนี้ก็มีทางอะเราไปไหนดี ถ้างั้นเราก็วิตรงนี้เหมือนมันอารมณ์เหมือนเราต้องวิ่งหนีผีตรงนี้เลยไม่ชอบเลยอะ คือทางมันแบบเหมือนออกแบบมาไว้ให้วิ่งหนีผีอะ นี่ไงนี่ไง checkpoint ละ โห นี่เนี่ยคลังเก็บสินค้าหรือ แล้วผีมันจะตามมาได้ไหมเนี่ย แต่เราปิดประตูขังไว้แล้วนะมันคงตามมาไม่ได้หรอกก็ น่าจะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อย่าบอกนะมันตามมา เฮ้ยฉันขังแกไว้ตรงนู้นแล้วไม่ใช่เหรอ หรือมันมีร่างแยก หรือมัน warp มา อย่าบอกนะว่ามันมัน warp ตามเรามา คือเก่งเกินไปป้าถ้างั้นอะ คลังเก็บสินค้าสถานที่นี้มันคืออะไรเนี่ย ยังไม่เข้าใจ นี่ไง หนึ่งหกสามเจ็ด หนูหนูต้องพิมพ์ใช่ไหม อุ้ย นี่ไง คือต้องรอเขามาเปิดให้เราใช่ไหม อุ้ยอย่านะพี่พี่อย่านะ วนกลับไปวนกลับไปวนกลับไปสิ เฮ้ยสวัสดีค่ะ ปิดปิดปิด เออนั่นแหละ เยี่ยม ไม่ใช่มันเปิดประตูเข้ามาอีกนะ ช่างมันเราถือว่าเราปิดประตูแล้วเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไซส์ใหม่โหแล้วคือ ฉันไม่นึกว่าฉันจะอัดเกมนี้นานขนาดนี้นะเนี่ย อ่ะต้องไปหา รหัสผ่านใหม่ คือยังไงอ่ะ อ๋อ โห ยากซะด้วยนะอย่างเงี้ย โอ้ สักที แล้ว puzzle เยอะเหลือเกินนะเกมเนี้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีปุ่มสีแดง เราลองมาดูหน่อย อันนี้คือใจกลางของเกมนี้เหรอเนี่ย เฮ้ย เปิดแล้ว เปิดแล้ว รู้สึกไม่ดีเลยอะ เหมือนเราไปปลดปล่อยตัวอะไรมา เหมือนปุ่มเรียกลิฟต์เลย อุ้ย มันคือลิฟต์จริงๆด้วยว่ะ ไปค่ะ ลงลิฟต์กัน ตั้งใจมาเล่นทำช็อตนะเนี่ย อุ้ย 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 โอ้โห ตอนนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ คือเราต้องเข้าสู่ใจกลางอีตัวนี้เหรอเนี่ย โอ้โห ใหญ่โตโมโหลานมาก หมุนได้ด้วย มันคือก้อนอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วทำไมต้องพาอ้อมด้วยไม่เข้าใจ เดินตรงนี้ก็ได้ป่ะเนี่ย ทำทางเชื่อมเงี้ยไม่ได้หรอ ยังไม่จบไม่สิ้นอีกเหรอ อีตัวนั้นจะโผล่มาอีกไหม ไม่แล้วมั้ง เออ คือแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากที่เนี่ย เหมือนเป็นถ้ำใต้ดินนะ แล้วคือเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับอีก้อนนั่นเลยนะ คือเราแค่เดินผ่านมาเฉยๆรู้สึก คือยังไม่จบไม่สิ้นสักทีอ่ะ นานมาก เฮ้ย รหัสมอส รหัสมอส ฉันต้องมานั่งแกะรหัสมอสใช่ไหม สาม แปด หก ห้า สาม แปด หก ห้า หนึ่ง แปด หก ห้า หนึ่ง อุ้ย เฮ้ยทำไมมันอลังการจัง อลังการจังอ่ะ มันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ย อะไรอ่ะ สามเจ็ดเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์ห้า มันคือ hex code ป่ะใช่ไหม ขออนุญาต search Google แป๊บหนึ่ง Hexadecimal Decoder เปลี่ยนเลขเจ็ดให้เป็นเลขห้า ก็คือ สามเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้า ก็เป็น สามห้าห้าแปดหนึ่งศูนย์ห้า เปลี่ยนเลขเจ็ดให้เป็นเลขห้า สามห้าห้าแปดหนึ่งศูนย์ห้า วิจบแล้วเหรอวิตั้งนานไม่เคยเล่นจบวิทำไมมันมืดจังไม่กล้าเข้าไปเลยอ่ะ ฉันเข้าไปฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยประตูจะปิดแล้ว เดี๋ยวมึงปิด เฮ้ยมันมืดอ่ะแป๊บนึงฉันกลัว จะเกิดอะไรขึ้น อู้ The Last Hurdle เฮ้ย นี่คือ boss fight เหรอเนี่ย อู้หูอู้หูหลบหลบหลังเสาก่อน อ้าว อ้าว